อุ้ย เก่งมากลูก
もっと昨日笑顔でラズメリア。
โอ้ยน่ารักมาก
หน้ากากไซบีเรียน ถอดหน้ากากครับ
ให้นึกถึง พี่อารินดา เก่ามากแล้วเรา ไม่แต่ดูจากช่วงอะไรคือดูเป็นคนสูงมากเลยนะ ดูจากลักษณะแล้วเป็นนักแสดงแต่ถ้าเปิดมาเป็นนักร้องก็
ขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งครับให้กับหน้ากากไซบีเรียนนะฮะ
นี่ไงแต่ว่าใน Twitter เขาบอกว่าหน้ากากไซบีเรียนอ่ะ ก็คือโฟอีฟนะโจลินนะแต่ถ้าบอกว่าเป็นโจลินอ่ะก็มีความเป็นไม่ได้นะเพราะไอ้ก็ ไอ้ก็ว่าเป็นโฟอีฟอ่ะ
แสงตะวัน แสงจันทร์ แสงดาว
เฮ้ยทำไมมาวิกนี้เสียงไม่เหมือนโจลินเลยอ่ะ
พร้อมกับแสงที่
เดี๋ยวขอฟังเสียงสูงก่อน
อยากให้เขารู้
อ่า
ว่ามันเจ็บ
ให้ว่าโจลินเหมือนเดิม
ใช่ไหม
โจลินโจลิน ถอดไหมถอดไหม ว้าย โจลิน เก่งมากลูก
เก่งมากๆยอมรับเลยและในวันนี้
น่ารักมากลูก